บ่ได้เที่ยวแล้ว
บ่แล้วอีเอ็มว่าไปกินกับอีตาพาไปกินกับขั้วแล้ว
บ่ได้กิน
ตักส่วน
ไหนหลักฐาน
คนเบิ่งเลย
80สวัสดีค่ะ
มาตะเลิ่งมันโอมาตะหมูกันว่า มาหอดกันนํไปกิน KFC น้ำอีตา
ล่าสุดมาด่าข่อยแล้ว
บานลงไปข้างล่างแล้ว เขาสอบเสร็จแล้วขึ้นมานั่นเจ้าไปนะขึ้นมา
เอาลงว่า
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะผู้ใดบ้านไหนนอนเนี่ย สวัสดีนะคะสวัสดี FC มิริทหามาแล้วนะคะรอบดึกจ้ะแม่จ๋ามีใครยังไม่นอนบ้าง สวัสดีทุกคนจ้า ป้าด้วยมันหลับเบิดทุกคนแล้ว เด็กเดือนเที่ยงคืนพากันเฮ็ดอย่างอยู่ค่ะคือบ่หลับบ่นอนจนว่า4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ใครยังไม่นอนเม้นมาจ้าสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีจ้าแม่แม่ทั้งหลายคนนะจ๊ะ ว่ามันพักกันหลาเปิดแล้วสะดอกมา สวัสดีนะคะ ผู้ใดยังไม่ได้นอนแน่ นอนกันหมดอย่าง อีหล่าของกมาแต่บ้านพักมาหันน่ะเพิ่งมาจากบ้านพักก็เลยแบบ มานั่งไลฟ์สดก่อนอาบน้ำนะคะชิวๆก่อนนะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วกดเม้นต์มาหน่อยนะจ๊ะกดเม้นต์กดแชร์ให้เมลี่ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ เมามอยกันก่อนอาบน้ำนอนจ้ะ สวัสดีจ้ะเมลี่ก็สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ อันเมรี่เพิ่งมาจากบ้านพักเมื่อกี้นี่มาจากบ้านพักนะคะ พานิรุยไปบ้านพักเพิ่งกลับมานะคะเปลี่ยนกันอาบน้ำก็มีรุยอยู่นะคะนี่รุยอาบน้ำอยู่ค่ะมิรีก็เลย อ๋อเคลื่อนมาอย่างนั้นก็เลยมานั่งไลฟ์สดเล่นๆก่อน <laughs> งามแหงแมงขอบคุณมากค่ะจะงามมองใดดอกเว้ยเอเล่คือขี้ตมนี่ฝนกระตกดี ดีตกดีอีหลีและฝนนี่ตกทั้งวันเลย งานเข้ากับเจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะสวัสดีจ้ะจัดชุดนอนคิตตี้ให้น้องเนี่ยจะสุดเดี๋ยวรอจะรอนะคะรอนะคะเดี๋ยวรอนะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนที่ยังไม่ได้นอนนะจ๊ะยังไม่ได้นอน อุ้ยผู้ชายถักมา ติงบัดหนึ่งเลย ดี ดีนี้ตกดีแห้งตกทุกวัน every day นะคะตลอด24ชั่วโมงแม่ยุ้ยไปใส่ยุ้ยนี่ลุยอาบน้ำยุ้ยอาบน้ำอยู่ค่ะเปลี่ยนกันอาบน้ำให้นั่งเขาอาบน้ำก่อนนะคะ ยุ้ยอาบน้ำเสร็จเมลี่ก็จะไปอาบน้ำต่อนะคะ เมลี่ก็เลยแบบมีเวลาว่างนะมีเวลาสัก 2-3 นาทีไหม สวัสดีทุกท่านทุกคนนะเจ้าค่ะ ฝนตกบ่ทั้งอื่นฝนตกฝนตกดีคือทางยโสธรไหมคะยโสธรเมืองบั้งไฟโก้แตงโมหวานหมอนขวานผ้าขีดแหล่งผลิตกระเทยสวย ฝนตกดี คือสิดีลากงานดีลีดี ดีตกดีตกได้ตกดีค่ะอีหลี ตกคู่มืออีหลีเด้พี่น้องเอ้ย ตกคักตกแน่นี่ไม่รีศูนย์อยากแน่บักกอกใส่ฝนคักๆนี่อยากแน่มักกอกใส่หัวฝนคักๆนี่
ดีใจว่าแน่ฝนตก
โอ้ย จะมาดีใจยังละหนู ฝนตกแม่ว่าได้ดีใจเด้อกูจะบอกให้ FC จากระยองสวัสดีค่ะสวัสดีแม่สวัสดีทุกท่านทุกคนนะเจ้าค่ะ โอ้ยเมนบอมาหาตัวไม่เรียลายพี่จ๋า เปื่อยเอเล่คือกี่ตมนี่เบิ้งหน้าที่ล่ะ เบิ้งหน้า ถ้าแป้งแต่มือเศร้านี่ทาหนึ่งครั้งจบ เฟ้ย เสียงรถเพื่อนมา ฝนตกอีหลีได้พี่น้องตกตกแบบตกตกเป็นตกตกห้าตก10ตกอีหลีนี่ ฝนตกดาตกจ้าตอนนี้กรุงเทพตกใช่ไหมคะตกทั่วฝ่ายอีหลีเนี่ย เรื่องผู้ชายที่หนึ่งนะแม่โอ้ย มันแน่นอนอยู่แล้วแห้งหิวด้วยช่วงนี้เหี่ยวไม่ตกถึงท้องเลยนะ แม่มาไรดึกแท้เพิ่งกลับมาจากบ้านพักนะคะเพิ่งจากกลับมาจากบ้านพัก
เอาผู้ใดมา
ไผ่เสียงมา
เสียงรถ
ว่า
เสียงรถผู้ใดมา
ฮะ
เสียงรถผู้ใดมา
อ๋อคือเปิดอะ27คือเปิด22
แล้ว
23
ไม่เมื่อกี้เข้ามา
เมื่อที่คนตา
อับ
แต่ เอาไปตีคนตามาใส่นั่น
นี่ล่ะเห็นอยู่หัน น้ำเดียวค่ะน้องเอง
พ่อแม่เขาแม่ยุ่ยบ่
ข้างเจ้าล่ะ
บ้าเขาแม่ว่าสิมีเอาไว้ให้แม่ติดได้ล่ะ
บ่ล่ะก็สิติด
บอกอุ้มแล้ว บอกอุ้ม
บอกครับกัน
อุดรตกดีค่ะตกดีเป็นบ่ตกแบบตกสุดฤทธิ์โหลด
คนตาดำคนละคนตาก็เป็นจังซี่ล่ะ
บ่ตกบ่โอ้ยบ่ตกสั่น
มาติดกล่องตาเขา
เอาไว้ให้แม่
บ่ล่ะขอ สิไปติด
หนูคนตาสั่นหนูจะไปตีที่ยังละหนู
เอายามคืนน่ะเนาะ
เรื่องนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ <laughs> อย่าฟ้าวบาไว้ก่อนขาวน้อยบือไว้ก่อนค่ะ ขอบือไว้ก่อน แน่จะมาหัวยังตะเว้นแท้ กำลังจะนอนเปิดมาเจอเมลี่เฮ็ดให้หัวอีกแล้วหัวค่ะค่ะ ตามขาวหน่อยจังนอน แบบมันสมเขียวน้ำลายไม่ได้ไหลย้อยสดๆเลยน่ะ อยู่บุรีรัมย์ ออกหลายหลายเอา
ถ้าไปเรียน
อยู่บุรีรัมย์กบออกหลายหลายเพิ่นว่า
อ๋อที่บอกก็คือ
โพดโพด ขาวหน่อยจวดพรุ่งนี้ละแน่นอนจ้ะเป๊กแน่นๆโหลด น้องแดงตามทีนี้นั่นโดดโลดเก๋ๆนี่
เดี๋ยวนั่นนะ ว่าเหลือบ่ได้
แป๊บนึงด้อเข่ายอ
โอ้
หนาวก็แรง
เป็นยี่แรงไหน
ป้าว่าเราความคือหล่อที่สุดในโลก เอ็มเจ้าอยู่แรงใด
สาวทับทิมกรอบไม่ดีในใจ
น่าจะเรียนน้ำกันได้อยู่
น้องมันทับทิมกรอบไงอะ
ได้บ่
หล่อที่สุดในโลก
อากรอบไง อากรอบไม่หรือคือทับทิมกรอบบอ
หล่อที่สุดในโลก
มาสุดในโลก
เจ้าอยู่ค้อนบ่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
บอ
เจ้าอยู่แรงแพทย์บ่
นะเจ้าค่ะ บอกมาเราสมเขียว
ว่า
สมอีหลีสมเขียว
แพทย์เล่นน้ำบ่ได้
นะไหลย่อยจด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 หยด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 
ไม่อยู่ค้อน
โอ้ยไปยุบถุง
หยดหยดย่อยหยดหยด
บาร์กล่องมันคือตัวเลย
โอแมนเล่นหาก็ได้ครับเล่นหาได้อยู่
ตามเขาไปแล้ว บักสมแก้มตามนะคะ
แม่เล่นน้ำจ้ะ กลาง
บักหน้าบีจวดลงไป
เกมมึงแหลกเอาหรอวะ ลาบเป็ดอยู่นั่น
เอียงก็ กินละมงกินละบ่
กินแล้วโจรมึงอยู่ได้พอ
เอา เออจะไปกินละกูรู้ว่าตั้งใจว่าจะลดความอ้วนแล้วเด้อล่ะ
มึงบอกมึงไหนจะเที่ยวแล้ว
ตอนแล้วเยี่ยมว่าไปกินกับอีตาพาไปกินอยู่ขั้วแล้ว
บ่ได้กิน
ตักส่วนเผื่อส้ม
ไหนหลักฐาน
คนมึงแหวน
80สวัสดีค่ะ
มาตะเลิ่งมันโอมาตะหมูกมันว่า มาหอดกันน้ำไปกิน KFC น้ำอีตา
ล่าสุดมาด่าข่อยแล้ว
บานลงไปข้างล่างแล้ว เขาสอบเสร็จแล้วขึ้นแม่นั่น
เอาลงพวก
เจ้าไปนะขึ้นแม่น่ะไม่กินข้าวอยู่ขั้วอีก
กลับมานี่เขาว่าอีก เออรถได้อยู่แล้ว พร้อมแล้ว
เอียงไปบอกว่ากูไปกินข้าวบ่
อ่านบ่ได้
ไป
มึงไม่บอกอีว่ากูไปกินข้าวบ่
มันสิได้ออก
กูแซนโลกแก
แม่นบอกอยู่เอ้ย บ่ได้กูบ่ได้ไปกินเป็นบ้ากูก็ว่ากูสิขอมากินกันนั่นอีเมีย ส่งคิวกินกัน กรีดเส้นที่บ่ได้เขียนคิวเลยนี่มื้อนี้แบบบ่ได้แต่งหน้าพร้อม
เกิดมาแน่
ซึ่งเขาบ่ได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เรียนบ่ได้ดอก
เออเจ้าแรงตามเกิน เท่าไหร่นะ
มาจ้ามาเลยค่ะมานะคะโควิดทรายเดินทางจะนั่งรถไปเลยเลยจ้าโอเคยินดีต้อนรับ
เล่าแรงสูงต้องขึ้นไป
มึงต้องเชิญเขาไปหาพี่หาแล้วก็เชิญ
นะคะ
บ่ได้คือเก่า
ได้
บ่ได้
แล้วก็เชิญใดมา
ได้สองคนจังเล่นน้ำได้เขาก็สิเล่นน้ำ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะมาหาตัวกัน
เส้นผู้ใดละบาด
จะมาสวยอย่าง
เชิญฉันก่อน
ตลกดีสวยด้วยเพิ่นว่าหน้าสดใสมากจะขอบคุณมากค่ะถึกน้ำดีได้น้ำดีฝนตกใหม่
ไปบ่
บ่ได้
ยังบ่
ฝนตกใหม่ก็เลยได้น้ำดี
ต้องเชิญใดเขามาก่อนเขาไปหาที่ล่ะ
FC จะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
หาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอเส้นก่อน
บ่ได้ต้องเชิญใดเขามาก่อน
ตกยังไงอีหลีตกแบบบ่เศร้าเลยบ่ให้เศร้าอยู่
พี่น้ำไม่หาเชิญใด
ตกแบบบ่เศร้าเลยตั้งแต่ พากันไปมุกตั้งแต่บ่ายฝนตกตั้งแต่บ่ายจนว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้เศร้าอยู่พี่น้องยอดซักตั้งแต่มื้อเช้านี่ล่ะ
เจ้า
แม่อย่าเขินเพิ่นย่องบ่ได้เขินเด้อแม่
นี่เส้น
ชินแล้วชินก็ว่าคำว่างาม เจ้าคืองามก็อ้ายอยากมุดโทรศัพท์เขาไปทุบคักๆได้เขินคักแท้
โอ้
อยากมุดโทรศัพท์เขาไปทุบ
นี่เด้
เขินเขิน
ทั่วไปนี่เด้
จำน้องได้บ่จำได้ค่ะ หมูนุ่นของเหม่งน้อย
เส้นทั่วไปเฮ็ดหยัง
FC ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก
จัดเลย อยากขอต้องบอก
แอบคบกับ
นี่ใดมาแล้วนี่
นุหรือเปล่าอ๋อ
เดี๋ยวเอิ้นใดเข้าไป
เมลี่มีแฟนยังคะแอบคบใครอยู่หรือเปล่าบอโสด โสดจริง ๆ ยังไม่เปิดจริงเลยจ้า หัว แล้วจะมาหัวอย่างคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
เราบ่ตั้งกล้องไว้ดีๆดี
เอาอยากถือ
เอาไปซาไปนั่น
พี่เมลี่ขึ้นหนาขาวแต่ว่าคือว่าเอามาขายบ้าง
เบิด ครับ บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ขาวดีอยู่บ่
เออบ่ได้
ขาวด้วยแป้ง
ไปไตแรงสักวันไป
ขาวด้วยแป้งแล้วก็ขาวด้วยอหย่างก็
ว่าจะสร้าง
อหย่างนะ
ว่าจะสร้าง
ใครจะชา
เอาอุ่นสิมาอยู่ว่าสั่นกินข้าวอยู่
เอาละพี่น้องขาเดี๋ยวเมลี่ขอลงแล้วนะ เพราะว่าเมลี่จะไปโอ้ยหนู
โอ๊ ย ลงไว้เถอะ
เมลี่จะไปเซอร์ดูกแล้ว
แล้วเขาไม่กินเนี่ย
โอ้ยไปหากินเอารถแม่รถข้างบนแล้ว
นั่นอยู่โต๊ะอาหารอย่างเงี้ยไปโต๊ะอาหาร
นับแต่
เดี๋ยวจะพายางไปดอก เมลี่ขอลงอ่ะเด้อเดี๋ยวเมลี่ขอไปอาบน้ำก่อนมันดึกแล้วนะคะ อยู่กทมฝนก็ตกเลยจ้าจ้าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เขามาทุกคนที่ยังไม่ได้รับได้นอนนะเจ้าค่ะนะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อนอนรับฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า อ๋ออย่าฝ่าฝ่าแบบมา เดี๋ยวไม่ได้ขอไปอาบน้ำก่อนเพราะมันเดึกแล้วเพิ่ง
บ่มีหยังมาพัง
มาพอย่อๆเด
เอ็ม
ยังจ้ายังนะคะยังนะ โอเคเนาะเดี๋ยวไม่รีบขอไปถอตัวไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะ วันนี้ราตรีสวัสดิ์และก็สวัสดีนะเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ